ต่อให้เป็น vivo เอ็กซ์ สองร้อย Pro ก็เถอะนะครับ ถ้าเจอเลนส์ซูมตัวนี้ไปเนี่ยเอาอยู่นะครับ ระยะการซูมนะครับจะอยู่ที่ สิบ เอ็กซ์ ไปจนถึง สามร้อย เอ็กซ์ นะครับ สี่สิบ มิล และรุ่นสมาร์ทโฟนที่ผมต่ออยู่นี้นะครับ จะเป็น Huawei Nova เจ็ด เอส อี ประมาณ สาม สี่ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ผมให้ดูภาพนะ ภาพเนี่ยเป็นไงบ้าง โห ดูการละลายฉากหลังดูครับ เดี๋ยวผมลองกดถ่ายให้ดูก่อนว่า ภาพออกมาเนี่ยจะตรงไหม เนี่ยครับ ดูภาพครับ โห ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นว่าภาพเนี่ยชัดมากนะครับ พอดีมันย้อนแสงกล้องตัวนี้จับภาพเนี่ยมันอาจจะดูมืดไปหน่อยนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับ